สวัสดีค่ะเมตา X แมงมุมสาวผู้จะมาชำระล้างจิตใจของทุกคนเองนะคะ เย้ วันนี้นะคะเกมที่เมเลต้าจะมาเล่นก็คือ Mother Simulation ค่ะ
What? What the f-
วันนี้เมริต้าจะมาเป็นแม่ค่ะแล้วดูสภาพแม่ของคนที่อยู่หน้าจอแรกสิคะจะเลี้ยงลูกยังไงเนี่ยเลี้ยงลูกยังไงให้บ้านเละขนาดนี้โอ้ยเมดไม่ปลื้มสิ่งดีแกเห็นเราก็ไม่อยากทำความสะอาดแล้วถ้ายังไงนะคะขอเมริต้าไปเก็บขาก่อนนะคะเดี๋ยวขามันจะไปบดบังทัศนียภาพอันสดใสของเมริต้าได้นะคะเอาขอเก็บขาด้วยค่ะเก็บเก็บเก็บเอาเป็นว่าขอเริ่มเล่นตั้งแต่ด่านแรกเลยละกันนะคะโมนี่โมนี่ลูกต้องการอะไรเหรอไอ้จุกจุกนมจุกนมดูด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 นม เฮ้ยออกไม่ได้ด้วยจุกนมไม่ควรอยู่ในห้องน้ำแต่เย็นๆอ่านี่ไงนี่ไงโมนี่เอามาให้แล้วนะลูกเอาไปลบสิบไม่อีกโมนี่อีกเด็กนี่แล้วถุยอะไรเหรอนี่เอาไปเงิน แล้วมึงอะไรเหรอนี่เอาไปไอ้ ลบสิบอะไรโอ้ยหมุนเหมือนเดิมโคตรผิดหลักฟิสิกส์ล้างน้ำ เอาเข้าไปเอาเข้าไป ไม่โดนไม่โดนใส่ยังเสียงโอ้ยเดี๋ยวเหรอ จะเอาให้ไปแล้วเอาให้แล้วให้แล้วเอาไปโมนี่เอาไปเออเรื่องมากจริงๆเลยมาลูกเอาไอ้อุ้มได้ด้วยเหรอโอเอโอเอโอเอวาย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 นาแย่มากลูกอันนี้ทำอะไรต่อจับทิ้งปะเดี๋ยวเดี๋ยวนะนี่เป็นบาสเหรอมาเป็นแป้นบาสใช่ไหมได้ได้ด้วยพลังแห่งคุโรโกะยอดสังเวียนไม่ไปเลย go เมริต้า go baby powder แป้งเด็กนั่นเองนะคะเอาไปลูกเอาไป ตาย อันนี้สาระนิดนึงนะคะจริงๆเราไม่ควรใช้เออ baby powder กับเด็กนะคะเพราะว่ามันไม่ดีต่อผิว จริงๆอะไรนะยังไม่แห้งอ่ะช่างมัน อ้ายิ้ม หน้าแย่มากให้นมใช่ปะหาขวดก่อนแล้วกันขวดนมมันก็ควรจะอยู่แถวนี้ปะ ขวดนมสมัยพระเจ้าเขาเอ้ยถ้าสมมติลองให้อย่างนี้มันจะเป็นยังไงวะไม่ได้จะฆ่าลูกหรอกเราแค่เป็นการทดลองมา ไม่มีนมด้วยลองยัดใส่ปากเลย โมนี่ <laughs> ด้วยความรักจากแม่ <laughs> โยนทำไม <laughs> ปิด เอ้ยป้าโมนี่อีกสองวิเด็กลูกเด็กไป ยา <laughs> อีกแล้ว <laughs> เรารู้สึกว่านอกจากเอ่อจุกนมนะคะเรามีของปริศนาอยู่ตรงนี้ นั่นก็คือ <laughs> ความความดีในตัวฉันมันบอกว่าอย่าทำร้ายลูกเลยใช่ เนี่ยน่ะไม่ใช่ลูก แต่เขาอ่ะ คือโมนี่ด้วยความรักและห่วงใย โมนี่ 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 <laughs> โมนี่โหดมากเลยอ่ะโดนสะบัดไปก็ไม่ตายสุดยอดมา ไป ไป อะไรต่อ นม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 ขวดนมอยู่ไหนขวดนมมันก็ควรจะอยู่ในนี้โอ้ยหัดล้างกันซะบ้าง ทำตัวอะไรเนี่ยต่อให้ เธอจะไม่มีเวลาแค่ไหนเธอก็ต้องล้างขวดนมเอ้า ขวดอะไรอีกแล้วขวด ขวดไม่นะไม่ไม่ชิว ลวกนิดเดียวมันก็สกปรกแล้วอีกขวดสก ไม่ใส่ผงซักฟอกซะ ยายไม่ลวกสิเว้ยไม่เอาแล้วไปช่าง เอาผงนี่แหละกินผงซักฟอกไปลูกไม่มีน้ำอ่ะมันก็กลืนได้เว้ย <laughs> ว้าย <laughs> กินไปนะใจร้ายอ๋อแล้วอย่างเมื่อกี้ล้างแก้วแสดงว่าเมตาได้ได้ นั่นก็ได้แบบว่าเอาเอาเอาทำไมอะลูกบอดี้มันสะอาดไม่พออีกแล้วลูกเออบอกจริงด้วยขอโทษบอดบอดบอดหาเครื่องดูดฝุ่นก่อนก็ได้ เอ๊ะเลยนี่คือเครื่องดูดฝุ่นอ๋อนี่คือเครื่องดูดฝุ่นเหรอ <laughs> ว้าย เอานึกว่าสว่าน <laughs> วืดวืดวืดเต้าฝุ่นทั้งหลาย <laughs> เกมนี้มันทำให้ฉันดูแย่ทำไมฉันจะเป็นพ่อแม่ที่แย่มากๆไอ้ฉันออกจะรักลูกขนาดนี้ฉันพร้อมจะทำเพื่อลูกทุกอย่างฉันพร้อมจะทำเพื่อลูกแต่แกไม่ให้เวลาฉันมันไม่ใช่เรื่องการเลี้ยงลูกมันไม่จำเป็นต้องมีเวลากำหนด ถึงลูกจะหิวแต่เราผู้ชมต้องไม่เป็นมันต้องไปกิน อ้า เอ้า what ทำไมเรื่องมากจริงโมนี่ไม่ต้องกินล้าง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  รอบนี้ช่าง ต่อให้มันจะเปลืองน้ำประเทศไทยมากแค่ไหนเราก็จะล้างอย่างเงี้ยแหละเราจะเปิดทิ้งไว้รอบนี้ฉันจะต้อง ไม่ทำให้โมนี่ตายให้ได้โมนี่จะต้องเอาไปเอาแค่จุกนมอะเร็วให้จุกนมลูกขอโทษลูกวางไว้ก่อนเอาไปโมนี่ ไอยิ้มอ่ะเฮ้ย ไป ไปฉันชงไว้แล้ว ไม่ ไม่ต้องกินแล้วลูกแม่ขอสรรเสริญชีวิตของลูกไว้แค่เท่านี้ลูกคือเด็กที่ตายไปแล้ว วันนี้นะคะ <laughs> ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่เข้ามารับชมกันไอ้ใครมาสร้างเกมนี้ขึ้นมาคนสร้างเกมทำให้ฉันดูแย่ อันนี้ฉันรักโมนี่มากขนาดนี้วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะที่มารับชมกันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดไปทุกอย่างเลยค่ะแล้วก็ไว้มาเจอกันอีกรอบนะคะสวัสดีค่ะ